ลองจินตนาการตามกันดูนะครับว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย โลกของเราจะมีหน้าตาเป็นยังไง ในการวิเคราะห์ครั้งนี้ เราจะมาเจาะลึกจุดเปราะบางต่างๆ ทั่วโลกเลยครับ ตั้งแต่ความตึงเครียดที่คุกรุ่นในเอเชีย ไปจนถึงความขัดแย้งที่อาจจะปะทุขึ้นในทวีปอเมริกา เพื่อหาคำตอบกันว่า ทิศทางความมั่นคงของโลกเรากำลังมุ่งหน้าไปทางไหนกันแน่ และนี่คือคำถามใหญ่ที่เราต้องมาหาคำตอบกันครับว่า โลกของเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งความขัดแย้ง จริง ๆ หรือเปล่า คือมันมีสัญญาณหลายอย่างที่ชี้ว่ากฎกติกาเดิมๆที่เคยค้ำจุนสันติภาพเอาไว้เนี่ย มันเริ่มสั่นคลอนอย่างหนักเลยครับ เอาละครับ นี่คือภาพรวมที่เราจะคุยกันในวันนี้ เราจะเริ่มจากภาพใหญ่ของโลกที่เหมือนยืนอยู่บนปากเหวกันก่อน จากนั้นจะซูมเข้าไปที่ไต้หวันซึ่งเป็นจุดที่อันตรายที่สุด แล้วขยายภาพไปดูความตึงเครียดทั่วเอเชีย ข้ามไปดูความขัดแย้งที่กำลังปะทุในอเมริกา และปิดท้ายด้วยการสรุปภาพรวมทั้งหมดครับ ถ้าถามว่าอะไรคือแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้โลกเราปั่นป่วนขนาดนี้ หลักๆ เลยมันมาจาก สาม เรื่องใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นพร้อมกันครับ อย่างแรกเลยคือการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ระหว่าง สอง มหาอำนาจ อย่างสหรัฐกับจีน สอง ก็คือเทคโนโลยีการทหารใหม่ ๆ ที่มันเปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามไปเลย และสุดท้ายคือการที่กฎกติการะหว่างประเทศที่เคยยึดถือกันมา กลับถูกเพิกเฉยมากขึ้นเรื่อยๆ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกที่เรียกได้ว่าเป็นจุดที่อันตรายที่สุดในโลกตอนนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือไต้หวัน เอ๊ะ แล้วทำไมเกาะเล็กๆ แห่งนี้ถึงกลายเป็นศูนย์กลางความเสี่ยงที่อาจสั่นสะเทือนไปได้ทั้งโลก ทั้งในมิติเศรษฐกิจและการทหารเลยล่ะครับ อะไรที่ทำให้ไต้หวันสำคัญขนาดนั้น คำตอบส่วนหนึ่งอยู่ในตัวเลขนี้เลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่แล้วครับ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกเนี่ยถูกผลิตขึ้นที่นี่แหละครับ ซึ่งชิปที่ว่านี่ก็เปรียบเสมือนสมองของทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่มือถือในมือเราไปจนถึงระบบขีปนาวุธที่ซับซ้อนที่สุด และนี่คือมูลค่าความเสียหายทางเศรษฐกิจที่ประเมินกันไว้ครับ ถ้าหากจีนตัดสินใจปิดล้อมไต้หวัน แค่ปีแรกปีเดียวเนี่ย เศรษฐกิจโลกจะเสียหายถึง สองจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห ตัวเลขนี้มันรุนแรงกว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ในปี สองพันแปด เกือบ สอง เท่าเลยทีเดียว ที่ผ่านมาหลายคนก็เลยเชื่อกันว่า การที่ไต้หวันเป็นหัวใจของการผลิตชิป เนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่าเกราะป้องกันซิลิคอน ที่ทำให้จีนไม่กล้าทำอะไรที่รุนแรง แต่ในขณะเดียวกัน เกราะนี้ก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะครับ เพราะมันก็ทำให้ไต้หวันกลายเป็นจุดเปราะบางของโลกไปโดยปริยาย ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา กระทบกันทั่วหน้าแน่นอน แล้วความตึงเครียดมันก็มาถึงจุดเดือดจริง ๆ ในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ตอนที่จีนจัดการซ้อมรบครั้งใหญ่ในชื่อ Strait Thunder คือนี่มันไม่ใช่แค่การซ้อมรบธรรมดาแล้ว แต่มันคือการจำลองสถานการณ์ปิดล้อมเต็มรูปแบบ แถมยังซ้อมโจมตีแบบตัดหัวผู้นำไต้หวันด้วย ลองนึกภาพเครื่องบิน เจ็ดสิบหก ลำกับเรือรบอีก ยี่สิบสาม ลำเคลื่อนพลพร้อมกันในวันเดียวดูสิครับ สิ่งที่จีนกำลังทำคือยุทธศาสตร์ที่น่ากลัวมาก คือพยายามทำให้การคุกคามที่รุนแรงแบบนี้ กลายเป็นเรื่องปกติใหม่ รอบๆไต้หวันไปเลย สถานการณ์นี้เนี่ยทำให้สหรัฐอเมริกาตกที่นั่งลำบากสุดๆ เลยครับ ว่าจะเอายังไงต่อดี จะยึดนโยบายเดิมที่เรียกว่า ความคลุมเครือทางยุทธศาสตร์ คือไม่พูดให้ชัดว่าจะช่วยไต้หวันรบหรือไม่ เพื่อเลี่ยงการยั่วยุจีน แล้วก็กระตุ้นให้ไต้หวันต้องพึ่งพาตัวเอง หรือจะเปลี่ยนเกมไปเลย ด้วยการประกาศให้ชัดเจนว่าจะปกป้องไต้หวัน เพื่อป้องปรามจีนที่ดูจะมั่นใจมากขึ้นทุกวัน เป็นทางเลือกที่ยากจริง ๆ ครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพที่กว้างขึ้นกันบ้าง เพราะจริง ๆ แล้วความตึงเครียดเรื่องไต้หวันเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ของความขัดแย้งที่กำลังคุกรุ่นไปทั่วทั้งเอเชียเลย ตั้งแต่ทะเลจีนใต้ไปจนถึงคาบสมุทรเกาหลี ในทะเลจีนใต้เนี่ย เราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่ายุทธศาสตร์เขตสีเทาได้ชัดเจนมากๆเลยครับ มันคือการกระทำที่ก้าวร้าว กดดัน แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นสงครามเต็มรูปแบบ อย่างเช่น การที่จีนไม่ได้ใช้เรือรบนะครับ แต่ใช้เรือยามฝั่ง หรือแม้กระทั่งกองเรือประมงติดอาวุธ ไปคอยก่อกวนเรือของฟิลิปปินส์อยู่เรื่อยๆ เป็นการสร้างแรงกดดันมหาศาลโดยไม่ต้องประกาศสงคราม ในขณะเดียวกันภัยคุกคามจากเกาหลีเหนือก็มีวิวัฒนาการที่น่ากังวลอย่างยิ่งเลยครับ คือจากเดิมที่แค่พยายามสร้างคลังแสงนิวเคลียร์ ตอนนี้พวกเขาเชี่ยวชาญเทคโนโลยีการส่งหัวรบที่ตรวจจับได้ยากขึ้น และที่น่ากลัวที่สุดคือ การเปลี่ยนหลักนิยมทางทหาร จากเดิมที่บอกว่ามีนิวเคลียร์ไว้เพื่อป้องปราม ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าพร้อมที่จะชิงโจมตีก่อนได้เหมือนกัน ซึ่งนี่เป็นการเปลี่ยนเกมที่อันตรายมากๆสำหรับทั้งภูมิภาคเลย พอมาดูภาพรวมจะเห็นว่าจุดวาบไฟในเอเชียแต่ละแห่งเนี่ยมีลักษณะความเสี่ยงที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างที่ช่องแคบไต้หวัน ความเสี่ยงหลักๆ คือการบุกหรือปิดล้อมแบบซึ่งซึ่งหน้า แต่ในทะเลจีนใต้อาจเกิดจากการกระทบกระทั่งกันโดยไม่ตั้งใจแล้วเรื่องมันบานปลาย ส่วนที่คาบสมุทรเกาหลี ความเสี่ยงคือการชิงโจมตีก่อน และในเมียนมาก็คือความวุ่นวายจากรัฐที่ล้มเหลว ซึ่งอาจจะล้นทะลักออกมานอกพรมแดนได้ ทีนี้เราจะข้ามไปอีกซีกโลกหนึ่งกันบ้างครับ เพื่อไปดูความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นในทวีปอเมริกา ซึ่งเป็นข้อพิพาทเรื่องดินแดนที่มีมานานแล้วระหว่างเวเนซุเอลากับกายานา แต่เพิ่งจะกลับมาร้อนแรงอีกครั้งเพราะเรื่องแหล่งน้ำมันสำรองขนาดมหึมา คือข้อพิพาทเรื่องดินแดนเอสเซโกยิโบเนี่ยมันมีมาเป็นร้อยปีแล้วครับ แต่เรื่องมันก็เงียบๆมาตลอดจนกระทั่งปี สองพันสิบห้า ที่มีการไปค้นพบแหล่งน้ำมันมหาศาลนอกชายฝั่งเท่านั้นแหละครับ จากดินแดนที่เคยถูกลืม ก็กลายเป็นขุมทองขึ้นมาทันที และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เวเนซุเอลาเริ่มเคลื่อนไหวอย่างหนัก จนถึงขั้นทำประชามติ แล้วก็ออกกฎหมายผนวกดินแดนนี้เลยทีเดียว สิ่งที่เวเนซุเอลากำลังทำอยู่เนี่ย มันคือสิ่งที่เรียกว่ายุทธศาสตร์บีบบังคับครับ พูดง่ายๆ ก็คือการใช้ทั้งการข่มขู่ทางทหาร ควบคู่ไปกับการปลุกกระแสชาตินิยมในประเทศ เพื่อบีบให้อีกฝ่าย หรือก็คือกายานาเนี่ยต้องยอมเปลี่ยนท่าที และหันมาเจรจานอกกรอบของกฎหมายระหว่างประเทศให้ได้ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาลองเชื่อมโยงจุดต่างๆ ที่คุยกันไปทั้งหมด เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดขึ้นของแนวโน้ม และลักษณะใหม่ๆ ของความขัดแย้งในโลกยุคปัจจุบัน เมื่อเรามองภาพรวมของความขัดแย้งทั้งหมดนี้ จะเห็น สาม แนวโน้มใหญ่ที่น่าสนใจมากๆ เลยครับ หนึ่ง คือ ใครๆ ก็มีอาวุธร้ายได้ โดยเฉพาะโดรนราคาถูกแต่ประสิทธิภาพสูง ที่ทำให้อำนาจทำลายล้างไม่ได้จำกัดอยู่แค่ประเทศใหญ่ ๆ อีกต่อไป สอง คือ การใช้เศรษฐกิจเป็นอาวุธ อย่างกรณีของชิปไต้หวัน และ สาม คือ กฎหมายระหว่างประเทศที่อ่อนแอลง เมื่อรัฐมหาอำนาจเริ่มตีความกฎหมายเข้าข้างตัวเองมากขึ้น แล้วสถานการณ์ไหนล่ะที่น่าเป็นห่วงที่สุด ถ้าถามว่าอะไรมีแนวโน้มจะเกิดมากที่สุด ก็คงเป็นการปะทะกันระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ครับ แต่ถ้าถามว่าอะไรอันตรายที่สุดถ้ามันเกิดขึ้นมาจริง ๆ คำตอบก็คือการปิดล้อมไต้หวัน และสุดท้ายคือตัวแปรที่เราคาดเดาไม่ได้เลย หรือที่เรียกว่า wild card นั่นก็คือวิกฤตการณ์ภายในเกาหลีเหนือนั่นเองครับ แล้วเราจะรับมือกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นเหล่านี้ได้ยังไง คำตอบสำคัญอาจจะอยู่ที่ สี่ ข้อนี้ครับ หนึ่ง คือต้องเสริมสร้างช่องทางการสื่อสารในภาวะวิกฤตให้ดีขึ้นเพื่อป้องกันการคำนวณที่ผิดพลาด สอง คือต้องลงทุนในการป้องปรามที่มันคล่องตัวพอ จะรับมือกับภัยคุกคามในเขตสีเทาได้ สาม คือต้องสร้างความยืดหยุ่นให้กับห่วงโซ่อุปทานที่สำคัญ เพื่อลดช่องทางในการถูกบีบคั้นทางเศรษฐกิจ และสุดท้ายคือต้องหันมาส่งเสริมกลไกทางการทูตอย่างจริงจัง โดยมีมหาอำนาจคอยสนับสนุนครับ สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมดแบบนี้ มันจะมีความขัดแย้งไหนอีกเหรอที่จะอยู่ไกลตัวเราได้อย่างแท้จริง